Verb to have โอเค verb to have ช่องที่หนึ่งของ verb to have ก็คือ have have verb ช่องที่สองก็คือ had had
เนี่ย
ตัวเดียว เหมือนกันเป๊ะกับเมื่อตะกี้นี้ที่ใช้ verb to do เป็นกริยาแท้ เช่นเดียวกัน verb to have ก็เหมือนกันกับ verb to do เมื่อตะกี้นี้ verb to have เป็นหนึ่งในกริยาช่วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเขาก็ทำหน้าที่สามารถทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ก็ได้ด้วย แล้ววิธีการเราทำเหมือนกันกับเมื่อกี้นี้ที่ใช้ verb to do เลย นั่นก็คือเวลาเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธหรือคำถามอาโปต้องเอา did เข้ามาช่วย โอเค เรามาดูตัวอย่างประโยค โครงสร้างครูเต๋อไม่เขียนแล้วนะ เพราะว่ามันเหมือนกัน โอเค
เหมือนกันแค่เปลี่ยนจาก did เป็นเอ๊ะอะไรเปลี่ยนเลยนะ ดิน
โอเคอาโปฟังก่อน verb to have เวลาที่ทำหน้าที่ฟังดีๆอาโปฟังดีๆนะ verb to have เวลาที่ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ของประโยค ประโยคนั้นจะมีความหมายว่ามี ฉันมีนู่น ฉันมีนั่น ฉันมีบ้าน ฉันมีรถ มีอะไรก็แล้วแต่จะมีอะไรก็แล้วแต่
ถ้ามันไม่แท้มันคือถ้ามันไม่ได้แปลว่า มีก็คือมันจะเป็นช่วยใช่ไหม
ใช่
ก็จะ
verb have เวลาทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ของประโยค ประโยคนั้นจะมีความหมายว่า
มี
มี โอเค ลองยกตัวอย่างสิ โอเค My father had
แอปไอ้แฮ
a
อ่ะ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 
nice car
ไอ้คุณแต่คิดเหมือนหนูเลยว่ามันต้องมีคำว่าคาแน่
last year เอาง่ายๆไง โอเค ประโยคนี้อะโปดูซิว่า my father had a nice car last year โอเค ในประโยคนี้แปลว่าอะไร
ๆพ่อของฉันมีรถอะไร
รถที่รถอย่างดีเลยเมื่อปีที่แล้ว โอเค
ปีที่แล้ว
อะไรคือกริยาของประโยค
แอด
had เป็นกริยาแท้ถูกไหม แล้วก็เป็น verb 2ของ verb to have ด้วยใช่ไหม
ได้แก่
โอเค ทีนี้ประโยคนี้ให้อาโปแต่งเป็นปฏิเสธ
โอ้ my father didn't หรือเปล่า แล้วมันไม่เกี่ยวแล้วอ๋อ
Didn't
didn't
did not
didn't มาตลอด
แล้วก็
didn't have
have สะกด
have
have ใช่ไหม My father did not have a
a nice car
nice car
last year.
อืม โอเค ทีนี้ในประโยคนี้อาปอดูมันมี did แล้วก็มี have ทั้งสองเนี่ยมันคือกริยาช่วยถูกปะโอเค ทีนี้ครูเต๋อจะถามว่าในหนึ่งหนึ่งในสองเนี่ยตัวไหนคือกริยาแท้ตัวไหนคือกริยาช่วยในประโยคนี้
Have คือแท้
have คือแท้
Did คือช่วย
โอเค เข้าใจแล้วใช่ไหมใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเค สุดติ่ง มาดูประโยคคำถามทำไงลูก did
Did my father have a nice car last year?
โปมาดูซิว่าไอ้เจ้า did กับ have ในประโยคคำถาม อันนี้กับอันนี้อะไรเป็นกริยาแท้อะไรเป็นกริยาช่วย
Have เป็นแท้ did เป็นช่วยเหมือนเดิม
have เป็นแท้ did เป็นช่วยใช่ไหม
แค่ทิกเลย
ฮะ
ถ้ามันมี did เข้ามาก็คือจะเป็น verb หนึ่ง
ถ้ามี did เข้ามากริยาแท้เปลี่ยน verb หนึ่งทันทีจบ
ถ้ามันเป็น verb to do หรือ verb to have ไอ้คำว่าตรง verb to do อ่ะเราก็จะเอา verb to ออกไปก็จะเหลือคำว่า do ที่ do แปลว่าทำหนูก็จะจำแบบเนี้ย
ถูกต้อง ถูกต้อง โอเค แค่จำหลักไว้ว่า ถ้าเป็น verb to do ใช่ป่ะ ถ้าหมายถึงคุณต่อหมายถึงว่าถ้า verb to do เป็นกริยาแท้ประโยคจะต้องมีความหมายว่าทำ
ทำ
ถ้าเป็น verb to have ประโยคจะต้องมีความหมายว่า
มี
มี โอเค
โอเค
โอเค โอเค ผ่านไหมผ่าน
นี่จ้ะ ผ่าน